ครับ
ครับผมงูเห่าครับ
เฮาหยวก
ตากระย่าหัวมันขาดอ่ะ
มีพิษ เขาเอิ้นเฮาหยวก
โอ้สีดำเลยเนาะ
เฮาหยวกขันดอก
งูเห่าบ่ครับนี่
แม่นแม่นแม่น
จะโคกนั่น
โอ
แม่นแม่น
เฮาหยวก
้
คือตัดหัวเลยบ่ค่ะ
ตัดเลยแล้ว
ตัดแล้วบ่
ตัดแล้วตัดแล้วเขาบ่จงได้เขาจะใช้ไพ่หรือได้
เฮาหยวกนี่ถ้าบัก
โอ้
เอาไปกินบ่ค่ะ
เฮาอัน ถ้าบักเฮาพิษหลายๆมันสีดำมันสีจังสีจังสีหรอว่าจะไปจับ
บ่มันไหลเฮามัน
โอ้
เออมีหลายเฮาอันนี้เฮาหยวก
ไหลเฮา
เห่าหยวก
มันยังไม่ตาย
สร้างงูเห่าเขามักโลด
นี่พิษบ่หลาย นี่ถ้าต้มกินอย่างเดียวแซ่บปานยัง
โอ้
แซ่บเบิดแต่พ่อกูกินงูถ้ากูบ่กินก็บ่ได้
มันกินยังกินไก่บ่ตัวนี้
จากมันเข้าไปเข้าไปในห้องน้ำเขา
แต่ว่าก็เป็นอยู่เด้อพิษ
โอ้เข้าไปในห้องน้ำ
หัวมัน ไปอันนั้น
ครับพี่น้องครับงูเห่าครับ ช่วงนี้หัวลมออกนะครับเนาะ
ฮะ
หัวลมออกช่วงนี้นะครับเนาะ
แม่นแม่นงูเห่ามันจะออกหัวลมออก เขางูชาบ่กินได้
ครับ
หัวลมออกย่านลูกย่านหลานนี่หัวลมออก
เขางูชาบ่กิน
เนาะหัวลมออกระวังนะครับ
มีทั้งงูมีทั้งน้องงูเอาลงไปมื้อนี้
งูเห่า โอ้ น้องงูพร้อมงูพร้อม
บ่แม่นมากินไก่น้อยบ่นี่ ไก่น้อยได้เต็มท้องเลยนี่
หัวมันกินไก่หน่อยบ่จัก
แม่นนี่เต็มท้องเลยนี่
เฮ้ยนั่นล่ะพิษมันนั่นจากข้อไปมีเท่านั้นน่ะนะก้านน่ะก้านน่ะ เออนั่นล่ะระวังถ้ามันฟูนั่น
โอ้
เออแล้วมันฟูมา
มันมันกินไก่น้อยได้นี่เต็มท้องเลยนี่
กินไก่น้อยหรือกินเขียด
ครับ
บ่บอกไก่น้อยเลยนี่
กบน้อยเขาเลี้ยงกบน้อยนั่น เออ
ไก่น้อยเฮาเบิ่งแล้วนี่
โอ้ย
ไก่น้อยนี่นี่นี่ไก่น้อยนี่
อะไรจัดการแบบนี้เยาไว้ มาหากินอันอันนี้เฮาเอาไว้
ไก่น้อยนี่ เฮาเบิ่งแล้วไก่น้อยนี่
โอ้
เฮาบีออกให้เบิ่งก็ได้นี่
เอายังอันนี้นะ
จักเป็นเฮาหยังละ
เฮาว่าแม่นกบน้อยเฮานั่นเขียดอีโม่เฮาน้อยเฮาน่ะเฮาเลี้ยงเอา
เบิ่ง เบิ่งมันสิกินหยังนะเฮาสิไล่ออกให้เบิ่งนี่
เออเอา
โอ้
กบ
คักขี้ข้างคาก
กินกบ โอ้เขียนขาก
ไว้ที่กันค่ะ
โอ้ย
จะกินอยู่ที่คุณ
โอ้ยผมบ่กินนี่
เฮายังอันนี้
โอ้กินขี้เขียนขาก
จักแม่นเฮาหยังละ
แต่ว่า
ไล่ออกมากินค่ะ
ครับหัวมันครับหัวงูครับ มาถูกกินขี้เกียจขาก
บ้านนี้ผู้เราเอาเราเห็นได้เราบ่คือได้ผูกข้อแก่มาโลด
แกมาให้ผัวเบิ่งมาจักแล้ว
บ่แล้วเราของเอาเองเราบอก
จักบ่ฮู้เขาสิตีให้อยู่ เข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
ระวังกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับช่วงหัวลมออกนี่ครับ
จอย ตัวไปทางคุณนี่ล่ะ
งูเห่านะครับ
ฮะ
ตัวจะเอาไปเสือ
ว้าย เขามีคลินิกของเฮาตัวเนาะเอาไปใช้ก็ได้
นี่บ่
ห่วงแตะเมียน่ะบ่เดี๋ยวนี้
เฮา เฮาดงบอกว่ามันคือ
นี่ก็
ปาน
ดำ
ขอลาไปสำ
นั้นงูว่าบ่
จักคือว่า
นี้นะครับ
มีเมียบ่
เขาดง
ไล่พร้อมเนาะ
โอ้มันกินช้องโตนะเต็มอยู่ท้องพี่
โอ้สองตัวครับ
แม่นแม่นแม่น
ไล่พร้อมเนาะเฮา
ไล่ออกมามึง
อ่ะลงไล่ลงไล่ลงไล่ ลงไล่ลงไล่
ผมใส่ไปอยู่นี่
ลงไล่ลงไล่
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ลงไล่เลย
เฮ็ดอยู่นี่นะ
ไล่ตัวนี้ออกเบิ่งพ่อใหญ่
ตัวนี้ยังยังอีกตัวหนึ่งนี่
ห่วยไล่ออกเบิ่งพ่อใหญ่
ไล่ยังบ่
ไล่ออกเบิ่ง
โอ้มันกินช้องโตนี่นี่เนาะ เดี๋ยวไล่อีกทีนึง นี่ไปอีกแล้วนี่
มันคำสิกินเอียง มาอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว ต้องพุดออกตัวหนึ่ง
โน่
สองโอ้มันโหสอง
สองตัว เขียนเขียนขากสองตัว
สองโต
ว้าย
<laughs>
คือเก่งแท้
มันบ่ได้กินยังมันกินขี้ข้างกันแล้วเลยตัวนึง
แปดเลยแปดก็เลี้ยวตัวนี้ ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ครูไทบ้านนอก Channel
กินเข้าไปนะมันเช็คแห้งก็เลยกินงูเห่านี่
<laughs> เป็นยังไงเขาเป็นยังไง
มันเช็คมันเช็ค
<laughs>
เช็คก็ไม่ยิ่ง
มันเช็คครับ
คือบ่เอาเลือดมัน
ยาบำรุงกำลัง
ใส่แก้มแล้ว
สมรรถภาพ
บ่ได้ขาไม่ไหมตอนนั้นนะมันอันนี้มันตัดข้อแล้ว
ตัดข้อนั่นแหละก็ตัดข้อเอาเลือดใส่